แตงโม แตงโมนี่มันเมล็ดมันนี่มันสามารถเกิดได้เกิดได้ไหม ไปเตะต้น ทีนี้ตามพระวินัยนี่ ท่านบอกว่าให้กับปี ให้กับปีนี่คือทำให้มันเป็นของที่ควรต่อพระสงฆ์ เพราะว่าตามพระวินัยนี่จริงๆแล้วพระสงฆ์นี่ ปราศจากของเขียว เด็ดใบไม้อะไรนี่ผิดพระวินัยนะตามพระวินัย เพราะฉะนั้นอันนี้เรียกว่า จะทำให้มันเหมาะสมให้มันสมควรด้วยใช้ กัปปิยะโวหารใช้คำพูด เอาเพราะฉะนั้น พระอาจารย์จะถามว่า กัปปิยังกโลหิ อาจารย์ถาม โยมก็ พูด พร้อมกับ จิ้มลงไปในในใน ในแตงโม อาจารย์จะถามกัปปิยังกโลหิโยมก็บอกว่ากัปปิยังพันเต
อ๋อ
เป็นไหม อ้าว
ได้ครับ
กัปปิยังกโลหิ
ปฏิจังพันเต
เสียบลงไป
อ่า
อ่าโยมก็ถวาย
อ่า
พูดเป็นเออเหมาะควรแล้ว พูดเป็นทำเป็นคิดเป็นนี่มันมีโทษมันไม่มีโทษ อะไรก็ เหมือนกัน ท่านยังกับบุญซื้อแล้วน้องเป็นประธาน
รองนายกอภิศักดิ์ครับ
รองนายกเทศบาล
นายกอบจ
โอ้นายกอบจ อืมอ้าว
อภิศักดิ์แซ่จึงครับ
โอ้ เออ นี่ท่านรองนายกอบจเป็นประธาน ก่อนจะรับพร ก็จะ ปรารภสักนิดหนึ่งภัตตาหาร แด่พระสงฆ์ซึ่งทางโยมนวล ได้ ทำหน้าที่นิมนต์พระ มาเพื่อที่จะได้รับ ทายทานอันเกิดขึ้น จากจิตใจที่เป็นบุญกุศลคุณงามความดีโดยเฉพาะในฐานะว่าพวกเราเป็นชาวพุทธ เพราะฉะนั้นจึงอยากขอฝากไว้ ให้พวกเราทั้งหลาย มีสามัญสำนึกและลึกนึกอยู่เสมอว่า คำสอน สองพัน กว่าปีมาพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นศาสดาเอกของโลกแล้วก็เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้รู้ตื่นเบิกบาน พระองค์ถามอยู่เสมอว่า วันคืนผ่านไปผ่านไป บัดนี้ท่านทำอะไรอยู่ เพราะวันคืนผ่านไปมันไม่ได้ผ่านไปแต่วันคืนเดือนปี ชีวิต ท่านให้คำนิยามชีวิตว่าเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน เพราะฉะนั้นชีวิตทุกชีวิตตลอดถึงสรรพสิ่งทั้งหลายที่มีอยู่ในโลก ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุข้าวของเงินทองล้วนแล้วตกอยู่ภายใต้ ตกอยู่ภายใต้นั่นก็คือ ไม่ไม่ได้อยู่เหนือ เหนืออะไรเหนือสัจธรรม นั่นก็คือท่านบอกว่าวันคืนผ่านไปผ่านไปบัดนี้ท่านทั้งหลายทำอะไรอยู่ นี้เป็นคำถาม สองพัน กว่าปีมาท่านถามคนในยุคนั้นสมัยนั้น ก็ถามว่าคนยุคนั้นสมัยนั้นกับยุคนี้สมัยนี้ มีอะไรที่แปลกแตกต่างกันไหมในส่วน สิ่งที่มนุษย์ทั้งหลายมีความเกี่ยวข้อง พระพุทธเจ้าบอกว่าไม่ไม่ไม่แปลกกันเลย ไม่แปลกกันเลย ทุกคนเกิดขึ้นมายุคใดก็ตามสมัยใดก็ตาม ทุกคนอาศัยตัวเอง อาศัยตัวเอง อาศัยการกระทำของตัวเองทุกๆคน ไม่ว่าจะประเทศนอก ไม่ว่าจะประเทศในประเทศใดๆก็ตาม จะนับถือศาสนาพุทธคริสต์อิสลามก็สุดแท้แล้วแต่ คำสอนของพระพุทธเจ้าท่านถึงบอกว่าทุกคนเกิดมาด้วย ตัวของตัวเอง เพราะนั้นแล้วเมื่อเราได้มาทำความเข้าใจแล้วว่าเราเกิดมาด้วยตัวของเราเอง เพราะเรา ได้มีเชื้อ ของการเกิด ซึ่งเชื้อตัวนี้คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ให้ เพียงแต่ว่าเราเข้าไปปฏิ คือเข้าไปเกิดอยู่ในอุทรท้องของคุณแม่แปดเดือนเก้าเดือนครบตามกำหนด แล้วเราก็ได้ออกจากครรภ์มา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นและท่านบอกเราว่าก่อนที่เราจะได้มาเกิด อยู่ในท้องของคุณแม่ อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เรา มาเกิดเป็นคน นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถึงอยากให้เราทั้งหลายแยกว่า พ่อแม่ไม่ได้ให้เราเกิดเป็นคนโดยตรง แต่เป็นโดยอ้อม เพราะว่าก่อนที่เราจะมาเกิดในอุทรท้องของคุณแม่ นะ ยกตัวอย่างเหมือนกับพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าพระองค์มีบุญมาก ก่อนที่จะมาเกิดอยู่ในโลก พระองค์ก็ต้องพิจารณาดูว่าจะไปเกิดกับใครเนาะ พอดีพระเจ้า สุโธทนะพระนางสิริมหามายาอยู่กินกันมาก็นานแต่ยังไม่มีลูก แต่ดวงจิตวิญญาณของเจ้าชายเสียถะ ก็เลยมามองเห็นแล้วว่าเออเลือกคนมีบุญโยมเป็นอจินไตยเป็นนิสัยของคนธรรมดาที่จะคิดได้ว่าเออคนมีบุญเลือกได้หรือ มันลิขิตได้เหมือนกับกรรมลิขิตเราได้ เพราะนั้นเหมือนกับท่านบอกว่าเบื้องแรกเราเป็นผู้นำ เมื่อเราทำแล้วเราจะเป็นผู้ตาม ผู้นำคำว่าผู้นำนี่เหมือนกับว่าเดินหน้าถ้าผู้ตามนี่ตามหลัง เดี๋ยวนี้ทุกๆคนเป็นผู้นำเราจะทำอะไรจะพูดอะไรจะคิดอะไร เราต้องพิจารณาดีๆเพราะเราเป็นผู้นำผู้ที่อยู่เบื้องหลังเราเขาไม่มีสิทธิ์เป็นผู้นำเราจะพาเขาเดินทางไปไหนไปไหนก็สุดแท้แล้วแต่เราเพราะเราเป็นผู้นำแล้ว แต่เมื่อเรานำเขาปุ๊บ เขาจะเป็นผู้นำเราที่เรียกว่ากรรม ถ้าเราทำกรรมไม่ดีเราทำปุ๊บทำไม่ดีเราก็ จะได้ตามเขาคือแล้วแต่เขาจะพาไปทีนี้นี่เดี๋ยวนี้เรานำเขาต่อไปเขาจะนำเราเหมือนกับพระพุทธเจ้าว่าเรามีกรรมเป็นของตนเราทำกรรมอันใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามเราจะเป็นผู้รับผลตกทอดไปเรื่อยๆเพราะว่ากรรมมันมีอำนาจในการที่จะ ผลักดันให้เราเป็นไปด้วยอำนาจของเขาที่เราสร้างเขาขึ้นมา เพราะนั้นพระพุทธเจ้าจึงอยากให้มองเห็นว่าเบื้องต้นก่อนที่เราจะได้มาเกิดในอุทรท้องของคุณแม่ เรา มีเชื้อ มีความดีของเราอยู่แล้ว เมื่อทีนี้เมื่อเรามาปุ๊บพ่อแม่มีคุณธรรมมีเมตตาธรรมในการที่จะประคับประคอง ครรภ์ของท่านเพราะว่านั้นคือคุณธรรมถามว่าคุณธรรมนั้นใครให้ท่านใครบอกให้ท่านมีเมตตาต่อลูกไม่มี นั่นคือคนเราถ้าไม่มีคุณธรรมไม่ได้มาเกิดเป็นคนเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดเป็นคนแล้วต้องประพฤติตนให้เป็นคนดีให้ได้ ไม่มีใครช่วยเราได้พระพุทธเจ้าก็ช่วยเราไม่ได้ ใครก็ช่วยเราไม่ได้ เพราะนั้นท่านจึงบอกว่าเหตุที่จะทำให้เราได้มีโอกาสเกิดเป็นคนมึง หนึ่ง หญิงมีฤดู สองสามีภรรยาร่วมรักกันสองอย่างนี้เราเคยเห็นไหมแต่งการแต่งงานกันมาสองอย่างนี้ แต่ยังไม่มีลูกเคยเห็นไหมได้หลายคนอยากได้ลูก แต่มีสองสิ่งนี้สองอย่างนี้นั่นคือมีฤดูบ้างสามีภรรยาร่วมรักกันบ้างแต่ทำไมไม่มีลูกเราก็บอกว่าเออผู้หญิงเป็นหมันหรือผู้ชายเป็นหมันแต่หารู้ไหมว่าเบื้องลึกๆที่สำคัญกว่าการมีฤดูสำคัญกว่าการเป็นสามีภรรยาร่วมรักกันนั้นก็คือ ต้องมีสัตว์ที่จะเข้าไปเกิดด้วย พร้อมด้วยองศานี้จึงจะมีลูกตรงนั้น เพราะนั้นหลายๆคนแต่งการแต่งงานกันมาไม่มีลูกนะเพราะไม่มีดวงวิญญาณอันนี้เข้าไปปฏิสนธิเพราะนั้นเชื้อเอ่อดวงวิญญาณอันนี้จิตอันนี้เป็นของของตัวเองไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่ให้ เราเคยสังเกตไหม พ่อแม่บางทีให้ลูกคลอดมาบางทีก็ตาเหล่หูหนวกตาบอดอาตมาเคยเห็นพระน้อมมาพิจารณาว่าถ้าเราเป็นอย่างเขาบ้างเราจะเป็นยังไง อย่างเช่นเวลาจะขึ้นเครื่องจากกรุงเทพมาอุบลเขาอ้าวเขาจะเรียกผู้โดยสารขึ้นเครื่องก่อน ขอเชิญผู้ที่พิการขึ้นเครื่องก่อน พิการสี่คนห้าคนจูงแขนกันมาจูงไม้ถือไม้มาบางคนก็ตาเหล่บางคนก็ตาบอด ถ้าเราเป็นอย่างเขาล่ะเขาอยากเป็นไหมไม่เขาก็ไม่อยากเป็นแม่พ่อแม่ก็ไม่อยากให้เขาเป็นแต่ทำไมเขาถึงเป็นอย่างนั้นพระพุทธเจ้าจึงบอกว่ากัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรมกรรมมีอำนาจแจกแจงแบ่งปันให้สรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นไปด้วยอำนาจการกระทำของเขาที่เรียกว่ากรรม เพราะฉะนั้นวันนี้จึงฝากญาติโยมทั้งหลายให้พากันเชื่อ ไม่ได้เชื่อมงคลตื่นข่าวไม่ได้เชื่อว่าตรงนั้นแบบนั้นตรงนี้แบบนี้ตรงนั้นไม่ใช่แต่พระพุทธเจ้าว่าให้เชื่อหนึ่งกรรมศรัทธาให้เชื่อกรรมการกระทำของเรา วิบากศรัทธาเชื่อวิบากผลของกรรมคือการกระทำผลของการกระทำกรรมสกตาศรัทธาให้เชื่อว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตนเป็นต้นและสี่ตถาคตโพธิศรัทธาให้เชื่อความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เพราะพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ไม่ได้ถูกแต่งตั้งไม่ได้ถูกสถาปนาไม่ได้ถูกจับฉลากได้ถึงจะได้เป็นพระพุทธเจ้าเหมือนกับอาคารหลังนี้เราสถาปนาแต่งตั้งขึ้นมาตั้งแต่วันนั้นเดือนนั้นปีนั้นพศนั้นแต่พระพุทธเจ้าไม่มีใครแต่งตั้งมีภาวะผู้รู้ตื่นเบิกบาน เพราะฉะนั้นญาติโยมทุกๆคน คิดว่าเราทั้งหลายเกิดขึ้นมานั้น มาเพราะตัวเราเองเพราะนั้นเมื่อเรามาเพราะตัวเราแล้วเราเกิดมาเป็นคนแล้วเราภูมิใจไหมในการเกิดเป็นคน หรือเราอยากเป็นฮิปโปหรือเราอยากเป็นตัวยีราฟใครอยากสูงสูงให้ไปเกิดเป็นยีราฟ แต่หลายๆสัตว์ชนิดใดก็ตามเมื่อถามลงมาแล้วว่า อยากเป็นสัตว์กับเป็นคนนี่เอาอันไหนคนทั้งหลายก็จะบอกว่าอยากเป็นคน เมื่ออยากเป็นคนต้องประพฤติตนต้องปฏิบัติตนต้องทำตนให้มันเหมาะสมที่เราได้มีโอกาสเกิดเป็นคนนั้นก็คือเป็นคนที่รู้จักเข้าใจและก็มีปัญญา สัตว์เขาไม่มีปัญญาไม่รู้ดีไม่รู้ชั่วไม่รู้สุขไม่รู้บาปไม่รู้บุญเขาไม่รู้จักแต่ว่าเราเป็นคนเราต้องรู้ เราได้ศึกษา ถ้าเราไม่ได้มีคุณธรรมเราไม่ได้เกิดมาเป็นคนเมื่อเกิดมาเป็นคนแล้วต้องทำตนให้มีดีเกิดมาทั้งทีต้องทำดีให้ติดตนเพราะเกิดเป็นคนไม่พ้นความตายทำดีเอาไว้เพราะเรายังมีโอกาสในการที่จะต้องได้กลับมาในโลกนี้อีกเพราะฉะนั้นในเช้าวันนี้ ก็ได้ให้ข้อคิดแก่บรรดา โดยเฉพาะท่านประธานและก็ญาติโยมทุกๆคนที่ได้ มารวมร่วมกันทำบุญถวายภัตตาหาร ข้าวหวานแด่พระเจ้าพระสงฆ์ในเช้าวันนี้ซึ่งท่านประธานก็ได้มารวมร่วมได้จัดงานทำบุญเป็นประจำเป็นประจำสองปีสามปีหรืออะไรก็สุดแท้แล้วแต่ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าบุญกุศลคุณงามความดีที่พวกเราทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญ ไม่ว่าจะเป็นในอดีตผ่านมาก็ดีปัจจุบันขณะนี้ก็ดีและตั้งจิตตั้งใจจะกระทำต่อไปในอนาคตก็ดีขอบุญกุศลคุณงามความดีที่พวกเราทั้งหลาย ได้ร่วมกันกระทำบำเพ็ญมาและนั่นจงเป็นพละกำลังสนับสนุนส่งเสริมให้พวกเราทั้งหลายจงเป็นผู้มีความสุขมีความเจริญและมีความรู้มีความเข้าใจในหลักธรรมคำสอนขององค์จอมไตรพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ ต่อไป รับพร ยะถาวาริวหาปุลาปาลิปุเรนติสาคะลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังมดิตังตุม จาตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภาลังอายุโทภระโททิโร วันนโตปฏิภาณโต สุขัสสะตาตาเมธาวิสุขัสโสติคัจติ อายุคาตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโต ติคายุยาสาวาโหติยถายตุปภาจติทิเลสะ